Droprich แอปช้อปปิ้งสร้างรายได้ ผู้นำการตลาดแบบ Affiliate Program ไม่ต้องสต็อกสินค้า ไม่ต้องส่งสินค้าเอง มีระบบดูแลแบบ One Stop Service การตลาดแบบออนไลน์ อยู่ที่ไหนก็สร้างรายได้ ด้วยตัวของคุณเอง Droprich ก่อตั้งในปี 2021 จากสินค้า 10 แบรนด์ สมาชิก 1 ล้านคน สร้างกำไรให้สมาชิกกว่า 260 ล้านบาท เดินทางเข้าสู่ปี 2022 สินค้ามีเพิ่มมากขึ้นกว่า 70 แบรนด์ สมาชิกเพิ่มขึ้นถึง 5 ล้านคน ทะยานสู่อันดับหนึ่งของอีคอมเมิร์ซ ธุรกิจสุขภาพและความงาม โอนเงินตรงแบบเรียลไทม์ให้กับสมาชิก Roadmap to Success ยุทธศาสตร์ 5 ปี ในปี 2023 เราจะมุ่งสู่อันดับหนึ่งของอีคอมเมิร์ซ ธุรกิจสุขภาพ และความงามระดับเอเชีย ในปี 2024 เราจะยกระดับเป็นบริษัทมหาชนจำกัด และเปิดขายหุ้นให้กับประชาชน มุ่งสู่อันดับหนึ่งของการตลาดแบบ Network Marketing ที่มีสมาชิกสูงสุด และในปี 2025 เราเตรียมสร้างอาณาจักรธุรกิจในเครือ Droprich มีระบบ Droprich Wallet มุ่งสู่การตลาดแบบ Network Marketing ระดับโลก ทุกย่างก้าวของเราคือความสำเร็จ มาก้าวไปด้วยกันกับเรา Welcome to Droprich.